สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว True Moment ตอนนี้นะคะเราก็จะพามาบุกบ้านของเบล AF10 กันค่ะ โอ้ตอนนี้เราเจอเบลแล้วค่ะ โอ้จะมาเอาบุกบ้านเบล AF10 จริงๆเหรอ ใช่ค่ะ โอ้มันจะเป็นยังไงนะตื่นเต้นจังเลยอะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะ ว่าน้องเบลกำลังทำอะไรกันอยู่ พี่ตัวจริงอยู่นี่ อยู่นี่หนูอยู่นี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว True Moment นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านเบล AF10 ค่ะวันนี้ก็มาดูกันว่าบ้านเบลเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มาแนะนำแบบว่าครอบครัวเบลให้เพื่อนๆรู้จักกันค่ะ ก็บ้านหลังนี้นะคะ จริงๆเบลอยู่มาประมาณ 18-19 ปีแล้ว แต่เพิ่งเหมือนแบบว่าทำใหม่บิวข้างในใหม่เนี่ยได้ประมาณ 2 ปีกว่าหรือ 3 ปีแล้วอะค่ะเบลก็อยู่กับครอบครัวมาตลอดเลย ก็มีป๊ามีแม่ แล้วก็น้องชายอีก 3 คน แล้วก็รวมถึงตัวเบลด้วยค่ะ อยู่กัน 6 คน กิจกรรมที่ทำในบ้านโอ้ยมีหลายอย่างนะคะ แต่ส่วนมากถ้าบ่อยที่สุดก็คือดูการ์ตูนกับน้องชาย แล้วก็นั่งคุยกับพ่อแม่น้องอะไรเงี้ย ก็มีพี่น้อง 4 คนรวมถึงตัวเบลด้วย ก็จะมีน้องชายคนโตเนี่ยชื่อแบงค์ ก็เขาก็อันนี้ก็สนิทกันอยู่แล้วเพราะว่าโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก ๆ เลยเขาก็จะเป็นคนที่ติดเบลมาก แล้วก็ห่วงพี่สาวมากว่าเวลาไปไหนจะชอบทำตัวเหมือนพ่อคนที่สองนี่เมาน้องได้ ส่วนน้องคนถัดไปนี่ชื่อบอส ก็ห่างกัน น่าจะ 9 ปีได้มั้ง คือเบลจำได้ว่าน้องเรียนปี 3 ม.3 แล้วก็ป.3 ซึ่งเบลไม่เคยจำอายุ <laughs> ส่วนคนเล็กนี่ก็ ชื่อเก่งค่ะ ที่แบบว่าชื่อแปลกจากคนอื่น คนอื่นจะเป็นบอใบไม้หมดใช่ไหมคะ คนนี้เนี่ยตอนแรกจะชื่อเบส แต่ว่าคือพระเป็นคนตั้งชื่อให้เขาแล้วบอกว่าเออชื่อเนี้ยดีกว่า ก็เลยต้องชื่อเก่งไป แล้วที่บ้านก็จะเรียกไอ้ตัวเล็กเนี่ยว่ากูเก่ง คนนี้จะเป็นคนที่เบลสนิทด้วยที่สุด เพราะว่าเหมือนเขาห่างจากเบลตั้ง 14 ปีเงี้ย เบลก็เลี้ยงเขาขึ้นมาเหมือนแบบเป็นลูกอีกคนนึงเลยอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะแบบไปรับไปส่งที่โรงเรียนเวลามีการบ้านเงี้ยก็จะสอนเขาบ้าง แล้วก็ดูการ์ตูนกับเขาบ่อยแบบพี่เบลโหลดการ์ตูนให้เก่งหน่อยเก่งจะดูการ์ตูนเรื่องนี้เรื่องนี้ ก็เลยกลายเป็นเบลติดการ์ตูนไปด้วย แล้วปกติเนี่ยชอบดูการ์ตูนอยู่แล้ว และไอ้นี่ก็ชอบดูด้วยก็เลยแบบติดการ์ตูนด้วยกันทุกเรื่อง กลับมาถึงบ้านก็จะแบบถามหาพี่เบล พี่เบลไปไหนแบบเฮ้ยดูนารูโตะกันดูดิจิมอนกันดูโปเกมอนกันอะไรอย่างนี้ ตอนเด็กๆเนี่ยจะสนิทกับพ่อมากกว่าแม่ แต่พอโตมาเนี่ยสนิทกับแม่มากกว่าพ่อ เพราะว่าเหมือนป๊าป๊าเบลเนี่ยทำงานคนเดียวแล้วก็แบบเลี้ยงทั้งครอบครัวเลยป๊าป๊าเนี่ยทำงานเป็นร้านหม้อน้ำรถยนต์ค่ะ ก็จะทำเกี่ยวกับหม้อน้ำรถยนต์โดยเฉพาะเลย แล้วก็จะทำแบบพวกหม้อน้ำอลูมิเนียม คือแม่แบบก็ไม่ได้ทำงานก็เลยแบบมีเวลาอยู่กับแม่ใช่เป็นแม่บ้านอะไรอย่างนี้ เบลก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ติดแม่มากเลยนะคะ เพราะแม่แบบดูแลทุกอย่างเลย ออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งก็จะถามว่าแม่อยู่ไหนแม่มารับเดี๋ยวนี้เลยนะอยากกลับบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็จะติดแม่นิดนึง ค่ะสำหรับมุมแรกที่เบลจะพามานะคะ ก็เป็นชั้นลอย ซึ่งตอนแรกเนี่ยเบลทำเป็นห้องซ้อมเต้นค่ะ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นห้องทำงานของน้องเบลแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูกันนี่นะคะ มุมแรกก็จะเป็นมุมนี้ค่ะ เป็นโต๊ะ draft แบบของน้องชายเบลนะคะ เขาก็จะไว้แบบว่าเนี่ยค่ะ สร้าง pattern แล้วก็ร่างแบบเสื้อผ้าที่เขาทำนะคะ ว่ามันจะมีแบบรูปร่างออกมาเป็นยังไงนะคะ ส่วนโต๊ะตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบว่ามุมตัดผ้า ถัดมาก็จะเป็นมุมที่เขาใช้เย็บเสื้อผ้ากันอะไรอย่างนี้ แล้วก็มาขึ้นหุ่นตรงนี้ว่าแบบ จะเป็นยังไง เขาจะทำจากผ้าดิบก่อน ก่อนที่จะมาทำผ้าจริง เหมือนแบบว่าเอาแบบไปให้อาจารย์ดู เคยขโมยของน้องไปใส่หรือเปล่าเหรอคะ ก็โอ๊ยประจำค่ะ ตอนที่ไปเที่ยวที่ เขาเรียกอะไร ไปเที่ยวเกาหลีนี่ ตัวนี้เลย ได้เอาไปใส่ เป็นโค้ท ลงจากเครื่องบินแล้วก็ใส่ตัวนี้เลยค่ะคลุมเข้าไป วันนั้นหิมะตกพอดี บอกเลยว่าเอาไม่อยู่ <laughs> หนาวมาก ค่ะ แล้วก็สำหรับที่ต่อไปนะคะ ที่จะไปดูเนี่ยก็คือห้องน้ำที่เบลแบบว่าออกแบบกับคุณน้าเองว่า จริงบ้านหลังนี้ค่อนข้างแต่ใจตัวเองมาก เพราะว่าบอกแม่ว่าเนี่ยอยากได้อย่างนี้แต่แม่บอกว่าเฮ้ยมันจะแพงเกินไปไหมงบไม่พอนะอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนนี้บ้านที่แบบว่ามุมไหนที่มันหายไปล่อยหลอนั่นก็คืองบไปอยู่กับห้องน้ำเบลหมดเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงค่ะ ค่ะก็ตอนนี้นะคะก็อยู่หน้าห้องน้ำที่เบลภูมิใจมากแล้ว ซึ่งห้องน้ำเนี้ยทำเบลหมดงบซื้อหมอนบนโซฟาแล้วก็เฟอร์นิเจอร์อย่างอื่นเลยนะคะ เข้าไปดูกันดีกว่า อย่าว่านะ <laughs> ห้องน้ำห้องนี้นี่ใช้เวลาทำแบบว่านานมากเกือบปีอะค่ะ พวกเนี้ยก็จะเป็น ดีไซน์ที่เราคิดไว้ เพราะว่าจริงๆกระเบื้องเนี่ยมันจะเต็มแผ่นเท่ากับ3แผ่น เป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ แล้วเราก็ให้ช่างตัด ช่างบ่นทุกวันเลย ทำไมไม่ซื้อกระเบื้องที่มันเป็นอย่างนี้ เนี่ยข้างในเนี่ยก็จะเป็นคุณน้าเป็นคนทำ ได้แรงบันดาลใจมาจากเลดี้กาก้า <laughs> จริงๆ ก็ตอนนั้นจะมีแบบว่า Lady Gaga MV อะไรไม่รู้ที่มันจะแบบดูแบบเป็นเหลี่ยมๆทับๆซ้อนๆอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะคุณน้าก็ ขึ้นมาร่างเองเลย แต่ว่าตรงโครงเนี่ยเบลก็มาวัดเองตั้งแต่ตอนมันยังเป็นปูนเปลือยเลยแบบว่าเอาอะไรนะเอาตลับเมตรอะมาวัดว่าเนี่ย เราจะเอาอ่างกว้างเท่านี้เพราะว่าเราจะลงมาแช่กับน้องแล้วก็มีมุมเพื่อจะวางของเพราะว่าเราไม่มีตังค์ซื้อชั้นวางของแล้ว <laughs> เราก็เลยทำเป็นมุมวางของไปเลยนะคะ อันนี้ที่เห็นมันโบโบนี่ไม่ใช่งบหมดนะคะอันนี้คือเป็นสไตล์ค่ะแบบว่า ถ้ามันไม่โบมันก็ไม่เก๋ใช่ไหมคะเราก็ต้องทำให้มันเก๋โดยการทำให้มันโบ <laughs> งงไหมพูดเองก็งงเองนั่นแหละค่ะคือทำให้มันเก๋โดยให้มันโบแบบว่าเหมือนเป็น ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากพวก หนังการ์ตูนหรือแบบพวกกำแพงอิฐเก่าๆที่มันแบบว่าเหมือนอะไรนะเหมือนเก่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีอะไรหลุดล่อนไว้มั่งใช่ไหมคะอันนี้เราก็ได้แรงบันดาลใจมาจากตรงนั้นอันนี้ไม่ใช่อ่างอาบน้ำนะคะเป็นอ่างล้างหน้าจริงๆไปเห็นมาแล้วแบบชอบมากอันนี้ก็โดนแม่บ่นเพราะว่าอ่างไออันเนี้ยมันหมื่นกว่าบาท <laughs> แล้วก็อันนี้อีกเกือบหมื่นเหมือนกันแพงมากแต่ว่าคือมันชอบแล้วสีมันได้อย่างที่เราคิดไว้อย่างเงี้ยแล้วก็แบบนะแม่ชิ้นหนึ่งอันอื่นไม่เอาก็ได้จะเอาอันเนี้ย ดูห้องน้ำเสร็จแล้วนะคะมีสีสันอย่างนี้เดี๋ยวต้องไปดูห้องนอนเบลว่าจะเป็นยังไงบอกเลยว่าก็มีสีอีกตามเคยแต่ว่ามันจะเป็นสีที่เบลชอบค่ะดูกันไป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 
และแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ห้องนอนของเบลแล้วนะครับ
<laughs> ตอนนี้อยู่ที่ห้องนอนของเบลแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะพามาดูกันอันนี้ก็เป็นตุ๊กตาตัวหนึ่งที่พี่แฟนคลับให้มานะคะพี่บีบีนะคะตรงนี้ก็จะเป็น มุม แฟนคลับนะคะนี่คือของที่แบบว่าแฟนคลับหรือพี่ๆเพื่อนๆเงี้ยน้องๆที่รู้จักกันให้มา เนี่ยค่ะ นี่ได้มาตอนวันเกิดตัวใหญ่เท่าเบลเลย แต่ว่าเบลผอมกว่าหน่อยนึงหรือเปล่า นี่ก็จะเป็น ตุ๊กตา ของบ้านคู่นะคะนี่ Double B Fan Club นี่พี่ให้มาก็เบลจะได้อันนี้ได้คู่กับของบีมมาเบลจะได้หมูบีมได้หมาไปอะไรอย่างนี้ นี่ก็จะเป็นมุมนิตยสารหรือหนังสืออย่างเงี้ยค่ะจะมีหนังสือซ่อนอยู่ทั้งห้องเลยก็จะเป็นนิตยสารที่เบลชอบอ่านเป็นหนังสือบ้านแล้วก็แฟชั่นของพวกญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้นิดนึงนี่ก็จะเป็นพวก ตุ๊กตาที่เบลชอบคือตัว Mr. Green Man เนี่ย ก็จะมีประปรายอยู่ทั่วห้องอย่างที่เห็นมุมนู้นก็จะมีอยู่นิดนึง ค่ะแล้วอันนี้นะคะที่แบบว่าอยากให้ดูกันก็เป็นแบบว่า การ์ดจากพี่ๆแฟนคลับนะคะคือเบลเก็บไว้ทุกอันเลยนี่ ที่ได้มาเวลาพี่เขามาส่งเสบียงหรือว่าได้การ์ดมาตอนที่ได้ของขวัญวันเกิดอะไรเงี้ยเบลก็เก็บไว้หมดเลยทุกอย่าง นี่ อันนี้คือพี่ๆบ้านคู่ทำมาให้อะไรเงี้ยเบลก็เก็บไว้หมดเลยทุกอัน สำหรับพวกการ์ดพวกนี้นะคะถึงมันจะเป็นแบบว่าแค่แผ่นกระดาษหรืออะไรที่แบบ ไม่ได้ดูมีค่าอะไรมากมายนะคะแต่ว่ามันเป็นกำลังใจอย่างดีเลยนะคะที่ให้แบบว่า ให้เบลทำงานได้จนทุกวันนี้เวลาเหนื่อยๆท้อๆอย่างเงี้ยเบลก็กลับมาอ่านการ์ดของพี่ๆก็เหมือนแบบว่ามีแรงให้สู้ต่อก็จะทำให้นึกถึงแบบว่าคนที่รอดูผลงานของเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีกำลังใจในการทำงานแล้วคือต่อไปถึงเราจะเครียดถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะกำลังใจอย่างดีเลยรักมากๆเก็บอย่างดีเลยค่ะไม่ต้องกลัวนะคะว่าเบลจะเอากระดาษพวกนี้ไปทิ้งเบลเก็บไว้อย่างดีทุกอัน สำหรับวันนี้นะคะเบลก็พาชมบ้านของเบลกันเต็มอิ่มแล้วเป็นยังไงบ้างคะสำหรับบ้านของเบลก็รู้สึกว่าบ้านหลังนี้นะคะเป็นที่ที่เบลอยู่แล้วเบลอบอุ่นใจที่สุดแล้วก็ได้อยู่กับครอบครัวแล้วรู้สึกว่าเป็นที่ที่เบลไม่อยากจะไปไหนนอกจากแบบอยู่ในบ้านเงี้ยเพราะมันรู้สึกว่า มันเป็นบ้านจริงๆอ่ะยิ่งกว่าบ้านอะไรเงี้ยถึงมันว่ามันจะไม่ได้แบบบ้านแพงมากมีค่าอะไรเงี้ยแต่ว่าบุคคลที่อยู่กับเราในบ้านนะคะมันทำให้เรารู้สึกว่า เราไปไหนเราก็อยู่บ้านตลอดเวลาเราอบอุ่นเวลาเรามีคนพวกนี้อยู่กับเรานะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะหมดเวลาของเบลแล้วนะคะเดี๋ยวเบลต้องขอตัวไปดูการ์ตูนก่อนนะคะส่วนสัปดาห์หน้านะคะเราจะพาไปดูบ้านเพื่อนคนไหนเดี๋ยวรอติดตามชมกันนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ